สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ ยุทธการที่อีแปร์เกิดขึ้นทั้งหมด ห้า ครั้งในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง บนพื้นที่เมืองอีแปร์ประเทศเบลเยียม ตามที่ได้เล่าใน อี พี สาม ว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เปลี่ยนรูปแบบไปสู่สงครามสนามเพลาะ หลังจากการถอยทัพอย่างฉับพลันของกองทัพเยอรมันีในยุทธการที่แม่น้ำมาร์น และการไล่ติดตามโดยกองทัพอังกฤษและฝรั่งเศส และเมื่อมีการสร้างสนามเพลาะขึ้นการโจมตีแบบประจันหน้าก็ทำได้ยากลำบากมากขึ้นด้วย ดังนั้นกองทัพเยอรมันีจึงพยายามโจมตีทางด้านขวาของกองทัพอังกฤษและฝรั่งเศส ซึ่งนำไปสู่การป้องกันของฝ่ายอังกฤษและฝรั่งเศสด้วย ส่งผลให้มีการสร้างสนามเพลาะยาวเหยียดที่ทอดไปจนถึงทะเลเหนือ สถานการณ์นี้นักประวัติศาสตร์เรียกว่าการแข่งขันสู่ทะเล อย่างไรก็ตามเมื่อสงครามกลายเป็นสงครามสนามเพลาะและอังกฤษปิดกั้นทางทะเล เยอรมันีก็เริ่มประสบปัญหาในการจัดหาเสบียง ด้วยเหตุนี้กองทัพเยอรมันีจึงเลือกพื้นที่ในภูมิภาคแฟลนเดอร์สของเบลเยียมเป็นจุดที่จะพยายามทะลวงแนวป้องกันของกองทัพอังกฤษและฝรั่งเศส เหตุผลที่เลือกภูมิภาคนี้ก็เนื่องมาจากว่าบริเวณนี้เป็นพื้นที่ราบต่ำและไม่ได้เป็นจุดทางยุทธศาสตร์จึงไม่มีแนวป้องกันที่มั่นคงของกองกำลังอังกฤษและฝรั่งเศส บริเวณนี้ชื้นแฉะมากจนแม้จะขุดดินลึกเพียงแค่ สิบห้า เซนติเมตรน้ำก็ซึมขึ้นมาอยู่ดี เหล่าทหารที่ต้องขุดสนามเพลาะและต่อสู้ในพื้นที่แห่งนี้จำเป็นต้องแช่เท้าอยู่ในน้ำตลอดเวลานำไปสู่ภาวะโรคเท้าเปื่อย ซึ่งเท้าจะเน่าเปื่อยเนื่องจากการแช่น้ำเป็นเวลานาน สร้างความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง คำว่า Flanders นั้นมีความหมายว่าพื้นที่ราบ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามกองทัพเยอรมันีก็ยังคงวางแผนที่จะผ่านเข้าในทางบริเวณนี้ จากนั้นจะโจมตีทางด้านขวาของกองกำลังอังกฤษและฝรั่งเศส เพื่อพยายามทลายแนวรบที่ขวางกั้นอยู่ เมื่อกองทัพเยอรมันีเคลื่อนกำลังจำนวนมหาศาลไปยังภูมิภาคแฟลนเดอร์ส กองทัพอังกฤษและฝรั่งเศสก็รู้ถึงความเคลื่อนไหว พวกเขาจึงย้ายกำลังทหารไปยังพื้นที่ดังกล่าว เพื่อหยุดยั้งการโจมตีของเยอรมันี และในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ การต่อสู้ครั้งใหญ่ก็ได้เกิดขึ้นที่เมืองอีแปร์ การรบครั้งแรกซึ่งดำเนินไปประมาณ หนึ่ง เดือน มีการระดมกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรประมาณ สี่จุดสี่ ล้านนาย และเยอรมันีประมาณ ห้าจุดสี่ ล้านนาย ฝ่ายสัมพันธมิตรมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน นาย ในขณะที่เยอรมันีมีประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น นาย และแผนการของเยอรมันีก็ล้มเหลวอีกครั้ง ในช่วงเวลานั้นมีนักเคมีชาวเยอรมันีชื่อวอลเตอร์ เฮอร์มัน เนิร์ส ซึ่งกำลังรับราชการทหารอยู่กับกองทัพเยอรมันี ได้เสนอแนะว่าการใช้ระเบิดแก๊สน้ำตาอาจจะสามารถบังคับให้ทหารที่อยู่ในสนามเพลาะออกจากสนามเพลาะได้ จากข้อเสนอนี้ขณะที่ฝ่ายบัญชาการทหารเยอรมันีกำลังทดสอบระเบิดแก๊สน้ำตา ฟริตซ์ฮาเบอร์ นักเคมีชาวยิวผู้มีความสามารถพิเศษได้เสนอแนะว่าควรใช้แก๊สพิษคลอรีนแทน เพราะคลอรีนมีน้ำหนักมากกว่าอากาศจึงสามารถเกาะพื้นดินและกระจายไปทั่วได้ดีกว่า ซึ่งเหมาะกับทหารที่อยู่ในสนามเพลาะมากกว่า แก๊สคลอรีนจะทำปฏิกิริยากับน้ำเปลี่ยนเป็นกรดไฮโดรคลอริก ดังนั้นเมื่อมนุษย์สัมผัสแก๊สคลอรีน แก๊สจะทำปฏิกิริยากับน้ำในดวงตาและภายในร่างกาย เปลี่ยนเป็นกรดไฮโดรคลอริก ซึ่งจะกัดกร่อนอวัยวะภายในร่างกาย ทำให้ผู้ที่สัมผัสต้องทนทุกข์ทรมานจนเสียชีวิตในที่สุด นี่จึงเป็นอาวุธเคมีที่น่าสะพรึงกลัวมาก อย่างไรก็ตาม พอได้รับการอนุมัติจากผู้บัญชาการกองกำลังทหารสูงสุด กองทัพเยอรมันีจึงได้ใช้แก๊สพิษในการรบครั้งที่สองที่อีแปร์ ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แก๊สพิษถูกพัฒนาขึ้นแล้ว จริงอยู่ว่ามีการพิจารณาใช้แก๊สพิษในสงครามไครเมียในคศหนึ่งแปดห้าสี่ และสงครามกลางเมืองอเมริกาคศหนึ่งแปดหกหนึ่งถึงหกห้า แต่ชาติที่เกี่ยวข้องต่างลังเลที่จะใช้ และสุดท้ายก็ไม่ได้นำมาใช้จริงในสนามรบ เนื่องจากถือว่ามันเป็นสิ่งที่ไร้มนุษยธรรมมากเกินไป และหากใช้แก๊สพิษจริง ก็ต้องเผชิญกับการประณามจากนานาชาติ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากจะรับได้ในปีคศหนึ่งแปดเก้าเก้า และ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด มหาอำนาจในขณะนั้นตระหนักถึงอันตรายจากแก๊สพิษ จึงได้ร่วมกันลงนามในอนุสัญญากรุงเฮก ที่ห้ามมิให้ใช้แก๊สพิษในสนามรบ แต่กฎระเบียบในขณะนั้นระบุไว้ว่าห้ามโจมตีด้วยการยิงแก๊สพิษ นั่นหมายความว่าการใช้กระสุนปืนใหญ่หรือลูกระเบิดประเภทอื่นในการปล่อยแก๊สพิษนั้นถือว่าผิดกฎหมาย ดังนั้นกองทัพเยอรมันีจึงหลีกเลี่ยงข้อบังคับนี้ โดยใช้วิธีการปล่อยแก๊สคลอรีนจากถังแก๊ส และในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หนึ่งเก้าหนึ่งห้า กองทัพเยอรมันีได้เปิดฉากโจมตีฝ่ายสัมพันธมิตรอย่างกระทันหันจากทางเหนือของเมืองอีแปร์ และเข้ายึดครองบริเวณเนินเขาที่อยู่ห่างไปทางทิศเหนือ สี่ กิโลเมตร จากนั้นกองกำลังสัมพันธมิตรก็มุ่งความสนใจไปในพื้นที่ทางตอนเหนือ และในเวลานี้เองทหารเยอรมันีได้ติดตั้งถังแก๊สพิษจำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถังในแนวรบยาว หกจุดห้า กิโลเมตร ในพื้นที่กเบนเทฟูลซึ่งอยู่ห่างออกไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ แปด กิโลเมตร ทหารเยอรมันีที่เข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้เขียนบันทึกไว้ว่าเมื่อถังแก๊สถูกเปิดออก ควันสีขาวพวยพุ่งออกมาอย่างรวดเร็ว ไม่นานนักควันนั้นก็ลอยไปตามแรงลม มุ่งหน้าไปยังแนวรบของทหารฝรั่งเศส ควันสีขาวค่อยๆเปลี่ยนเป็นหมอกสีเขียวอ่อนที่น่ากลัว ทหารฝรั่งเศสเริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เสียงร้องโหยหวนและเสียงร้องไห้ดังก้องไปทั่วหมู่บ้านและฟาร์ม ในเวลานั้นกองทัพเยอรมันีปล่อยแก๊สคลอรีนออกไปมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตัน ใช้เวลาเพียง ห้า นาทีเท่านั้นในการกระจายแก๊สพิษไปทั่วแนวรบ ทหารสัมพันธมิตรประมาณ ห้าพัน นายเสียชีวิตจากแก๊สพิษที่ปล่อยออกมาในเวลาเพียง ห้า นาที และบาดเจ็บอีกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรที่ไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมใดๆสำหรับการโจมตีด้วยแก๊สพิษ ต่างตกอยู่ในอาการตื่นกลัวและสูญเสียความสามารถในการสู้รบอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาเพียง สิบ นาที สองกองทหารสูญเสียความสามารถในการรบ ส่งผลให้จำเป็นจะต้องละทิ้งแนวป้องกันระยะ เจ็ด กิโลเมตร ทหารเยอรมันีจำนวนไม่น้อยเสียชีวิตจากแก๊สพิษด้วยเช่นเดียวกัน พอประมาณ สิบห้า นาทีหลังจากปล่อยแก๊สพิษออกไป ทหารเยอรมันีมั่นใจว่าแก๊สได้กระจายไปทั่วแนวป้องกันของฝ่ายสัมพันธมิตรแล้ว พวกเขาจึงสวมผ้าที่ชุบด้วยโซเดียมไฮโดรซัลไฟด์ ซึ่งสามารถทำให้คลอรีนเป็นกลางได้ และบุกเข้าโจมตีแนวป้องกันของฝ่ายสัมพันธมิตร เมื่อทหารเข้าไปแล้วทหารเยอรมันีก็ต้องเผชิญกับความหวาดกลัวไม่แพ้กับทหารฝ่ายสัมพันธมิตร เพราะพวกเขาต้องเห็นภาพอันน่าสยดสยองของทหารที่เสียชีวิตจากแก๊สพิษ ซึ่งสร้างความสะเทือนใจให้กับทหารเยอรมันีเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ทหารเยอรมันียังมีความกังวลว่าแก๊สพิษที่พวกเขาปล่อยออกไปนั้นอาจถูกลมพัดกลับมายังฝ่ายของพวกเขาเองได้ เนื่องจากทิศทางของลมอาจเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ เมื่อความกลัวนี้ทำให้พวกเขาไม่กล้าที่จะเดินหน้าโจมตีต่อไป และหยุดอยู่ห่างจากแนวป้องกันของฝ่ายสัมพันธมิตรประมาณ สามถึงห้า กิโลเมตร และในเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หนึ่งเก้าสี่ห้า กองทัพเยอรมันีได้ปล่อยแก๊สพิษอีกครั้งไปยังกองทหารแคนาดาที่กำลังสร้างแนวป้องกันในหมู่บ้านแซงจูเลียน ในขณะนั้นทหารแคนาดาไม่มีอุปกรณ์ป้องกันแก๊สพิษที่เพียงพอ พวกเขาจึงมุ่งความสนใจไปที่ความจริงที่ว่าแอมโมเนียทำให้คลอรีนเป็นกลาง ดังนั้นพวกเขาจึงปิดจมูกและปากด้วยผ้าชุบปัสสาวะขณะต่อสู้กับชาวเยอรมันี แก๊สพิษยังสามารถผ่านผ้าและเข้าสู่ร่างกายของทหารได้ ทหารแคนาดากว่า หกพัน นายเสียชีวิตและบาดเจ็บจากการโจมตีด้วยแก๊สพิษครั้งนี้ และหมู่บ้านก็ตกอยู่ในการยึดครองของทหารเยอรมันี แม้ทหารเยอรมันีจะใช้ผ้าชุบสารเคมีเพื่อป้องกันแก๊สพิษเช่นกัน แต่ประสิทธิภาพของผ้าชนิดนี้ก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควร ทหารเยอรมันีเองก็ได้รับผลกระทบจากแก๊สพิษเช่นกัน ในสงครามการยึดครองพื้นที่ศัตรูแล้วจะเดินหน้าต่อไปนั้นจำเป็นจะต้องมีกองกำลังสำรองไว้เพื่อป้องกันดินแดนที่ยึดมาได้ แต่อย่างที่ได้กล่าวไปในคลิปก่อนๆหน้านี้แล้วว่าเยอรมันีได้ส่งทหารไปยังแนวรบตะวันออกเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ไม่มีกองกำลังสำรองเพียงพอที่จะรักษาพื้นที่ที่ยึดครองมาได้ ด้วยเหตุนี้เองในยุทธการครั้งที่สองแม้เยอรมันีจะตัดสินใจโหดร้ายใช้แก๊สพิษโจมตีฝ่ายสัมพันธมิตรก็ตาม แต่พวกเขาก็สามารถลุกคืบได้เพียงแค่ หก กิโลเมตรเท่านั้น ในการรบครั้งที่สองนี้ทหารเยอรมันีเสียชีวิตและบาดเจ็บประมาณ สามแสนห้าหมื่น คน ทหารอังกฤษเสียชีวิตและบาดเจ็บประมาณ หกหมื่น คน และทหารฝรั่งเศสเสียชีวิตและบาดเจ็บประมาณ สองหมื่น คน หลังจากยุทธการครั้งที่สองเยอรมันีถูกประณามจากนานาชาติอย่างหนัก จากการใช้แก๊สพิษโจมตีศัตรู ส่งผลให้อังกฤษและฝรั่งเศสตัดสินใจใช้แก๊สพิษตอบโต้เช่นกัน ทั้งสองฝ่ายต่างทุ่มเททรัพยากรและกำลังพลจำนวนมาก เพื่อพัฒนาแก๊สพิษสูตรใหม่ที่มีประสิทธิภาพร้ายแรงยิ่งขึ้น ในช่วงแรกของสงครามต่างฝ่ายต่างมุ่งไปที่การใช้แก๊สพิษเพื่อสังหารฝ่ายตรงข้ามให้ได้มากที่สุด แต่เมื่อสงครามดำเนินไปก็เริ่มเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ โดยมุ่งไปที่การทำให้ทหารฝ่ายตรงข้ามบาดเจ็บมากกว่าการฆ่า ถ้าสร้างบุคลากรให้ได้รับบาดเจ็บก็จะต้องขนส่งและรักษาพวกเขา ซึ่งจะต้องใช้ทรัพยากรมนุษย์และอุปกรณ์และวัสดุมากขึ้น และเพิ่มความหวาดกลัวได้มากขึ้น ดังนั้นแก๊สโฟจีและแก๊สมัสตาร์ดจึงเป็นแก๊สพิษที่ทำให้เกิดแผลผุพองในร่างกาย ทำลายปอดและดวงตา ทำให้ตาบอด และทำให้เกิดความเจ็บปวดมากขึ้น จึงได้รับการพัฒนาและถูกนำมาใช้ ในปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งหก เยอรมันีเริ่มใช้แก๊สพิษในลูกปืนใหญ่ ซึ่งเป็นการละเมิดอนุสัญญาที่ห้ามการใช้อาวุธเคมีในสงคราม ดังนั้นทหารส่วนใหญ่ที่เข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจึงต้องเผชิญกับแก๊สพิษทั้งทางตรงและทางอ้อม และได้รับผลที่ตามมาตลอดชีวิต แม้ว่าสงครามนั้นจะสิ้นสุดลงแล้วก็ตาม การใช้แก๊สพิษในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาอุปกรณ์ป้องกันแก๊สพิษที่สำคัญนั่นก็คือหน้ากากป้องกันแก๊สพิษ ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า นักเคมีชาวรัสเซียนิโคไลเซเลนสกี้ประดิษฐ์หน้ากากป้องกันแก๊สพิษโดยใช้ตัวกรองคาร์บอนที่ดูดซับคลอรีน ต่อมาได้มีการพัฒนาหน้ากากป้องกันแก๊สพิษต่างๆในประเทศต่างๆและแจกจ่ายไม่เฉพาะแก่ทหารเท่านั้น แต่ยังแจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วไปในช่วงสงครามด้วย แก๊สพิษมีผลช่วยให้ในการรบมีประสิทธิภาพในสงครามได้จริงหรือ น่าเสียดายที่แก๊สพิษเป็นอาวุธโหดร้ายที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายจำนวนนับไม่ถ้วน และความเจ็บปวดสาหัสแก่ทหาร แต่ยังเป็นอาวุธที่ไร้ประโยชน์ที่ไม่สามารถเปลี่ยนผลของสงครามได้ อาวุธนิวเคลียร์ถูกเรียกว่าอาวุธสุดท้ายเนื่องจากถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ครอบครองอาวุธเหล่านี้ทำการยิงก่อน มันจะมีโอกาสทำให้กำจัดฝ่ายตรงข้ามได้ แต่สำหรับแก๊สพิษนั้นเนื่องจากประเทศต่างๆที่เข้าร่วมสงครามมีระดับการพัฒนาที่ใกล้เคียงกัน หากประเทศหนึ่งใช้ประเทศอื่นๆก็สามารถใช้อาวุธประเภทนี้ได้เช่นกัน กล่าวอีกนัยหนึ่งว่ามันเป็นเพียงการยืนยันความจริงที่ว่าสงครามทำให้ผู้คนไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดของผู้อื่น ฟริตซ์ ฮาเบอร์ นักเคมีชาวเยอรมันเชื้อสายยิว ซึ่งได้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมีและยังถูกเรียกว่าบิดาแห่งสงครามเคมี และเป็นผู้พัฒนาวิธีการสังเคราะห์แอมโมเนียโดยใช้ไนโตรเจนในอากาศ ซึ่งทำให้สามารถผลิตปุ๋ยเคมีได้จำนวนมาก แล้วชีวิตเขาเป็นอย่างไร คาร่าอินมาว่าภรรยาของเขาเป็นผู้หญิงคนแรกในเยอรมันีที่ได้รับปริญญาเอกทางเคมี เธอคัดค้านอย่างรุนแรงเมื่อทราบว่าสามีของเธอกำลังพัฒนาแก๊สพิษเพื่อใช้ในสงคราม และในปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ในงานเฉลิมฉลองชัยชนะในการรบที่จัดขึ้นในบ้านของเธอ เธอได้ฆ่าตัวตายด้วยปืนพกของตัวเอง ส่วนลูกชายได้อพยพไปอเมริกาและฆ่าตัวตายในปี หนึ่งเก้าสี่หก เช่นกัน และเมื่อฮิตเลอร์ขึ้นสู่อำนาจในปี หนึ่งเก้าสามสาม เขาผู้ซึ่งเคยพัฒนาแก๊สพิษเพื่อเยอรมันีก็ถูกไล่ออกจากห้องปฏิบัติการเนื่องจากเหตุผลที่ว่าเขาเป็นชาวยิว และได้เสียชีวิตในปี หนึ่งเก้าสามสี่ ด้วยโรคหัวใจวายที่โรงแรมแห่งหนึ่งในสวิตเซอร์แลนด์ สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดก็คือแก๊สพิษไซโครนบีที่พัฒนาขึ้นจากสารกำจัดแมลงที่เขาค้นพบนั้น ได้ถูกนำมาใช้ในการสังหารชาวยิว ซึ่งเป็นเชื้อสายเดียวกับเขาในสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วสงครามจะดำเนินต่อไปอย่างไร ติดตามได้ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์ กดแชร์ และกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ